ไปเป็นยัดอัวเฮ็ดแนวกินแลง
เจ้าตัวหน่อยจัง
เห็นบ่มันก็ส่ำกันนั่นน่ะ พี่โดดมาพี่แล้ว ปาด
โอ้
ก็หลายอยู่ดอก
โอ้ แม่บอกว่าเอาอันนี้ออก
เออก็อยู่ในนี้แหละ
มันหลีแน่หนีมาซุ่มมันหลีนี่นี่มันตัวน้อยซุ่มไหนบ่เอาออกมันตัวใหญ่
อืม ใหญ่อยู่โดดดงเด้งดงเด้งเลย
โอ้
อืม
จับมาตัวใหญ่
จับมามีแนวกินแลงจับไปกินแลงตัวครับ หมาน
เบื่อแล้ว เบื่อไก่เริ่มเบื่อหมู อยากกินกบ มันมีไก่อยู่หั่นเขาบ่อยากเฮ็ดเขาก็บ่อยาก กินหลายก็เบื่อ
ปาดโธ่ เป็นหยังบนจั่งซั้นแหม จับเอาเอาตัวโอ้ยได้สิเหยียบ
เอาจับเนี้ย
นั่นนั่น
ตัวใหญ่ๆ
เอา นี่ใหญ่แล้วนี่ตัวนี้ ปาด บักเอฟเลย
เอาใส่
เอาไป
หยุดเลย ยิง เอาไปละ
จุ้ม โดดดีแท้วะ โอ้ใหญ่แล้วกบ ไอ้จักโตวะ
บัว อืม จับไหม
พูน
ปุ่นมันหลีไต่ผุนเนี่ยตัวใหญ่เปิดนั่นเนาะ
อย่าเขาอยู่พี่ เต็งข้อกันตายแล้วพี่
ว้าว สองตัว
ไปไปลงไปลงไปโอ้ เตรียมเลยเหร ยัดพอรอ โอ้โหใหญ่
นี่ ไม่เหนียวใช้มือกัน
ไม่สิเหยียบ ปิดไว้ ฮ้อนแดดมันฮ้อนแดดปกไว้มันอยู่
เหี่ยวมันเหรอ โทรศัพท์ก็ย่านตกน้
อีกวะ หืม
ออกมา เขาไปอยู่หยัง
อีกวะเนี่ย
ฮะ
วะไปแล้ว อ่ากบตื่นแล้วพุ่นไปพุ่นดอกพุ่นเทิงไปเบิดแล้วพุ่น เทิงเทิงพุ่น พุ่น จับมาจักสองตัวพอแล้ว ทางพุ่นอยู่แก่พุ่น เอาตัวใหญ่ๆ ไปเป็นยัดอัวเฮ็ดแนวกินแลง
เจ้าตัวหน่อยค่ะ
เห็นบ่มันก็ส่ำกันนั่นน่ะ พี่โดดมาพี่แล้ว
โอ้ตัวนี้เปื่อยว่ะ เอาไปกิน ตัวนี้เปื่อย เป็นแผลครับมันกัดกัน
ไปไปลงไปลงไปลงน้ำลงน้ำ
เจ็บตัวแล้วมาเดี๋ยวกบสามตัวอีเมีย ตัวสีหัวเนาะ
เอา
หนึ่งตัว
ตัวหนึ่ง โอ๊ยไปแล้ว เอาเนี่ย
กบสองตัวชิ
นี่ตัวหนึ่งนี่ นี่เอา ตัวใหญ่เนี่ย อ่ะพอแล้ว
พอละ ไป
อ่ะเร็วๆปากสิบาท
เอาโทรศัพท์น้ำเลยค่ะ โทรศัพท์เนาะ